กาวะตสังขารา ชีวิตมนุษย์เกิดขึ้นทรงอยู่ระดับไป วันเสาร์ที่ 19 กันยายน 2563 บอลเชิญยิ้มได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวว่า ไพฑูรย์หรือโรเบิร์ตสายควันได้เสียชีวิตลงแล้ว ด้วยโรคแทรกซ้อนทั้งวัณโรคและโรคปอด ปิดฉากชีวิตตลกที่ไม่ตลกที่ชื่อโรเบิร์ตสายควัน สร้างความเศร้าโศกเสียใจให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการ ทั้งคู่ชีวิตภรรยาและบุตร และก็เสียน้ำตามากกว่าใครคงไม่พ้นกับคนที่ชื่อบอลเชิญยิ้ม สิริอายุรวมแล้ว 54 ปี 10 เดือน 21 วัน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ชีวิตของคนเรานั้นก็เปรียบเสมือนละคร ทุกตอนทุกบท มีโศกสลดปนเศร้าเขาสุขสันต์มีหัวเราะมีร้องไห้รักใคร่กัน ที่สุดนั้นเมรุเผาศพจบการแสดง
ขอบคุณอาจารย์แสนรักเมืองโคราชนะครับได้ถ่ายทอดนะครับ สายชีวิตของลูกผู้ชายที่ชื่อโรเบิร์ตสายควันนะครับให้ทุกท่านเข้าใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปคณะเจ้าภาพใคร่ขอเรียนเชิญคุณ พิชกัญญานะครับ รัตติศรีวัฒน์ มาอ่านกรยานี11นะครับอ่านเองแต่งเองพร้อมแล้วเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ อาลัยรักโรเบิร์ตสายควัน จากเพื่อนถึงเพื่อน จากพี่ถึงน้อง และจากน้องถึงพี่ โรเบิร์ตสายควันครับ คนขานรับระบือไกล มุกฮิตติดตรึงใจ ของใครๆมากมายมี ชีวิตยังมีค่า อย่ามาซ่ากับตัวพี่ มุกนี้จำได้ดีเพราะเป็นที่รู้จักกัน ใครว่ากูเหมือนลิง วะว่าจริงยิ่งโจดจัน เห็นหน้าก็ว่าขันตบมุกพลันขันตัวโยน อีกมุกก็ฮาซะ ถึงพี่จะ หน้าเหมือนโจร แต่พี่ก็อ่อนโยนพี่ไม่โดนจุดซ่อนเร้น นี่คุยกับใครครับเนี่ยขำหนักไม่วักเว้น แซงว่าสาระเป็น FC เห็นพ้องต้องใจ ฉี่กูดูว่าม่วงจะให้ม่วงได้อย่างไร ชอบชอบคนชอบใจ ปรบมือให้นายสายควัน ที่10 9 กันยา เหมือนสายฟ้าฟาดกราดครัน สูญเสีย นายสายควัน กำจากกัน นิรันดร ร่ำร่ำว่าร่ำไห้ เหมือนหัวใจ จะขาดรอน น้ำรื่นสะอื้นถอน สุดอาวรณ์แสนอาลัย วังเวงวิเวกแวว เสียงเจ้ยแจ้ว มาแผ่วไป ลาลับ ลับลาไกล สุดหวนให้ ใจเจ็บชา นอนเถิดเบิดคนเกลง ฝันเป็นเพลงบรรเลงว่า กล่อมโลกให้โสภา ถึงเวลาหนาต้องไป ควันลอย ลอยควันสี ขอบารมีพระเมตไตร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไซ นำเบิดไปในฉิมพลี เวียนวนบนฟากฟ้าเป็นเทวดา นักคนดี ฝากฟ้านภาสี ฝากพรหมีที่เบื้องบน ขอส่งณตรงนี้ พักกายี ไม่ยินยน พี่พ้อง น้องร่วมพล เราทุกคนร่วมส่งใจ โรเบิร์ตสายควันจ๋า ขอเสียงฮา อีกได้ไหม เพื่อนเพื่อน จะขาดใจ โรเบิร์ตไป ไม่กลับเอ่ย
ครับลำดับต่อไปใครขอเรียนเชิญคุณกัลยาณีพุ่มรัตน์และคุณไพรินทร์พุ่มรัตน์นะครับ ลูกหัวแก้วหัวแหวนของพี่โรเบิร์ตสายควันนะครับมาพูดความในใจครับ
ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะ แขกผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ แล้วก็บรรดาแฟนคลับนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนที่มาร่วมไว้อาลัยในวันนี้นะคะ ย้อนไปเมื่อประมาณ1 เดือนนะคะ ตอนที่พ่อเริ่มป่วยนะคะ เราสองคนก็ได้มีโอกาสมาดูแลพ่อ โดยที่ก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นช่วงสุดท้ายของพ่อจริงๆนะคะ เรามีความสุขทุกครั้งที่พ่อจะชอบให้เรานวดให้ เราก็ รับรู้ได้ว่าพ่อมีความสุขกับการที่เราได้มาอยู่ดูแลได้มาอยู่ใกล้ๆ แล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะ วันที่ต่อไปนี้จะไม่มีพ่ออีกแล้ว ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม เราไม่สามารถบอกเล่าให้กับพ่อได้รับรู้ได้ แต่ก่อนที่พ่อจะจากไปนะคะ พ่อได้ฝากเอาไว้ว่า หนูต้องเข้มแข็ง และก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปให้ได้ สุดท้ายก็อยากจะบอกพ่อนะคะว่า พ่อเป็นพ่อที่ดีที่สุดในโลก ถึงแม้วันนี้พ่อจะไม่อยู่กับพวกหนูแล้วก็ตาม แต่พ่อก็จากหนูไปแค่ร่างกาย แต่สิ่งดีๆ และคำว่าพ่อ จะอยู่ในความทรงจำและหัวใจของหนูสองคนตลอดไป ขอให้พ่อไปสู่สุคตินะ ขอบคุณค่ะ
ครับไม่มากก็น้อยนะครับความในใจพี่น้องทั้งสองนะครับมาขอบคุณท่านประธานในพิธีและแขกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ ลำดับต่อไปใครขอเรียนเชิญคุณวิภารัตน์ ทิพย์ทองนะครับหรือพี่แจ๋วนะครับด้านหน้าเพื่อ มาพูดความในใจนะครับเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
จากวันที่เราคู่ชีวิตมาด้วยกัน เป็นเวลา10 ปี เราเริ่ม จาก ติดลบจากศูนย์ มาวันหนึ่ง ชีวิตเราล้มลุกคลุกคลานมาตลอดมาวันหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่ง ยื่นมือมาแล้วก็ ฉุดเราขึ้นมาฉุดพี่เบิร์ดขึ้นมาแม้จะล้มลุกคลุกคลาน เขาก็ประคองมาตลอด จนถึงวันสุดท้าย ที่เขา ล้มไม่มีแรงหมดเรี่ยวแรงจริงๆ ผู้ชายคนนี้เขาก็ยัง เปรียบเสมือนที่นอน นุ่มๆไม่ให้พี่เบิร์ดล้มเพื่อเจ็บตัว เขาก็คือพี่บอลเชิญยิ้ม พี่ค่อมพี่ตั๊กพี่หนุ้ยพี่แจ๊ดซึ่งก็เป็นครอบครัวของเราที่ช่วยให้เราได้มีชีวิต ที่ดีขึ้นในวันนี้ ถ้าพี่เบิร์ดอยู่เขาก็คง พูดเหมือนกันว่า ขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้ครอบครัวของเรา ขอบคุณมากค่ะ
นี่คือความรู้สึกนะครับของพี่แจ๋วที่มีต่อทุกคนนะครับท่านประธานพิธีและแขกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ เรียนเชิญ ทีมงานบริษัทโจ๊กเกอร์นะครับ เรียนเชิญด้านหน้าด้วยความเคารพครับ เชิญครอบครัวโจ๊กเกอร์ด้านหน้าเลยครับ
เสียดายครับ คนดีๆอย่างนี้ เบิร์ดเอ้ย มึงเหนื่อยมาต้องนาน มึงสบายได้นิดเดียว จะรีบตายไปไหนวะ ทุกคนรักมันมากครับ พวกเราศิลปินรักจากใจจริงนะครับ คนดีๆอย่างนี้หายากครับ ตลกทุกคนดีทุกคนแหละครับ อยู่ที่นิสัยและจิตใจของทุกคนนะครับ ถ้าทำดีก็ได้ดี พวกเรารักทุกคนแหละครับ ขอบคุณมาก
ครับ ตั๊กเองนะฮะก็เคยบอกกับพี่โรเบิร์ตว่า เราเนี่ยเป็นมากกว่าเพื่อนร่วมงาน นะฮะแต่ว่าเรานั้นคือ ครอบครัวเดียวกันครับผม และสิ่งหนึ่งที่ผมเคยบอกกับพี่โรเบิร์ตเสมอมาว่าเราจะไม่ทอดทิ้งกัน และอันนี้ก็คือเรื่องจริงฮะที่เราจะไม่ทอดทิ้งกันไป พี่โรเบิร์ตจะอยู่ในความทรงจำตลอดไปขอบพระคุณครับ
ก็ คงไม่ต้องบอกอะไรมากนะครับ ชีวิตคนเรามีแค่ เกิดแก่เจ็บตาย และความดีของเขาเราไม่ต้องมาสาธยายเลยครับ ทุกคนได้เห็นแล้วว่าวันนี้ ผมมาไว้อะไรเขา มากล้นเหลือเกินครับ ไม่ว่าจะเป็นตลกไม่ว่าจะเป็น นักแสดงไม่ว่าจะเป็น FC ของเขาต่างๆ ต่างคนต่างรักพี่เบิร์ดทั้งนั้นนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมไว้อะไรกันในวันนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ผมไม่คิดว่าวันนี้มันจะมาถึง เขายังอยู่ใช้เงิน ใช้ความสุข ใช้ชื่อเสียงของเขายังไม่คุ้ม ผมไม่ใช่คนสร้างเขา เขาเก่งในตัวเขาเอง แต่ผมมีพื้นที่ให้เขา เขาเป็นคนมีความสามารถครับ วันที่เขาล้มป่วย ผมมาหาเขา เขาบอกว่าเขาสงสารผมมาก เห็นผมเหนื่อย เขาคือ ทหารเอกคู่ใจของผม เขาคืออาวุธสำคัญของผมอีกหนึ่งอาวุธ แต่ไม่เป็นไรครับ พูดยังไงเขาก็คงไม่กลับมาแล้ว แต่อยากให้พี่รู้ว่า ต่อจากนี้ไป สิ่งที่พี่รัก และคือหัวใจของพี่ พี่แจ๋ว พวกเราก็ยังดูแลเหมือนเดิม ผมดูแลพี่ตั้งแต่วันแรกยังไงจนถึงวันนี้ เราก็ยังดูแลต่อไป พี่ จะอยู่กับผมทุกที่ ผมจะไม่ให้พี่เป็นสัมภเวสีที่เร่ร่อน พี่จะต้องอยู่ติดตัวกับผมตลอดไป โรเบิร์ตสายควันชาติหน้ามีจริง เรากลับมาเจอกันอีกแล้วพี่ ผมไม่ต้องบอกว่าผมรักพี่แค่ไหน พี่ดูงานพี่ ดูการกระทำที่พวกเราทำให้พี่ครับโชคดีครับพี่ สู่สวงสวรรค์ครับพี่
กับการถึงแก่มรณกรรมในการครั้งนี้ ถึงแม้จะเป็นไปตามกฎธรรมดาแห่งสังขารธรรมทั้งหลาย อันมีการเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีการดำรงอยู่ท่ามกลางและมีการแตกสลายไปในที่สุดก็ตาม ถึงกระนั้นก็ยังที่ตั้งแห่งความทุกข์โทมนัสความเศร้าโศกเสียใจอะไรรักอันมิอาจประมาณยิ่งแก่ครอบครัวและญาติมิตรทั้งหลายได้ เพื่อรำลึกถึงภาพแห่งคุณงามความดี ในขณะที่คุณพี่โรเบิร์ตยังมีชีวิตอยู่ อันประกอบไปด้วยคุณธรรมคุณความดีคุณประโยชน์แก่ครอบครัวสังคมและประเทศชาติ ทั้งในการครองตนครองคนครองเรือนและครองงานดังกล่าวแล้ว การจากไปของพี่โรเบิร์ตกล่าวได้ว่าจากโลกนี้ไปสู่สุคติสัมปรายภพเบื้องหน้าที่ดีแล้ว บัดนี้ สังขารร่างกายรูปธรรมของท่านได้แตกสลายลงแล้วดังปรากฏอยู่บนกิจกาธานะเบื้องหน้าของท่านทั้งหลายในขณะนี้ แต่นามธรรม นั่นคือคุณงามความดี ที่พี่โรเบิร์ตได้สร้างและสั่งสมไว้จะมิแตกสลาย แต่จะสถิตอยู่ในใจของผู้อยู่เบื้องหลัง เสมือนเป็นอนุสาวรีย์ชีวิต จะเป็นที่เคารพและรำลึกถึงท่านตลอดไป พี่บอลมีอะไรกล่าวต่อครับ
ก่อนจะพิธีต่อไปนะครับ ผมขอกราบ ขอบคุณ พี่โน้ตอุดมเป็นอย่างยิ่ง วันแรก ที่พอรู้ว่าพี่เบิร์ดเป็นมะเร็ง ผมได้ติดต่อกับคนที่เขารัก คนที่เขาชื่นชอบ บอกว่าเฮียครับผมขอคลิปให้กำลังใจพี่โรเบิร์ตหน่อยได้ไหมครับเพราะพี่โรเบิร์ตชื่นชอบเฮียมากๆเฮียบอกว่าน้องถ้าอย่างนี้คลิปไม่ได้เดี๋ยวเฮียมาเอง พวกเราทั้งหมด ขอกราบขอบคุณพี่น้องอุดมแต้พานิชมากๆครับ ขอบคุณคลิปจากพี่วันอยู่บำรุงขอบคุณคลิปจากปามี่ขอบคุณคลิปจากพี่ตูนบอดี้สแลม ขอบคุณมากๆครับ
ในนามของเจ้าภาพนะครับใครขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติท่านที่เคารพนะครับที่อยู่ในสมาคมแห่งนี้ได้ยืนสงบนิ่งเพื่อสำรวมจิตอุทิศส่วนกุศลนะครับ ให้ในวาระสุดท้ายแห่งชีวิตของนายไพฑูรย์พุ่มรัตน์หรือโรเบิร์ตสายควันเป็นเวลาสมควรเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับ อันหนึ่งเมื่อครั้งที่คุณโรเบิร์ตสายควันยังมีชีวิตอยู่ หากเราท่านทั้งหลายเคยสบประมาทพลาดพลั้งต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ดี เราท่านทั้งหลายขออโหสิกรรมไม่เพียงแต่ภพนี้ชาตินี้ชาติหน้าชาติใดถ้ามีจริงขอให้เกิดมาร่วมครอบครัวเดียวกันอีกเป็นญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหายกันอีก ชาตินี้ขอให้พี่ผู้มีแต่ให้ไปสู่สุคติสวงสวรรค์สัมปรายภพเบื้องหน้าที่ดีด้วยเถิด ขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีและท่านแขกท่านที่เคารพนะครับเรียนเชิญที่รับรองวิทยาสายเล็ก ลำดับต่อไปนี้จะเป็นการขึ้นทอดผ้าไตรมหาบังสุกุล คณะเจ้าภาพได้รับเกียรติจากท่านสสวันอยู่บำรุง ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตบางบอน และหนองแขมพรรคเพื่อไทย หัวหน้าครอบครัวใจถึงพึ่งได้ และน้องกาโม่ นาย อาชวินอยู่บำรุงนะครับได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรมหาบังสุกุลและเป็นประธานจุดไฟประชุมเพลิงใคร่ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านด้วยความเคารพเป็นสูงครับ กราบพัฒนาพระเดชพระคุณพระครู ธีระธรรมนันท์ เจ้าวาดวัดบางแวก กรุงเทพมหานคร เมตตาพิจารณาผ้าไตรมหาบังสุกุลขอกราบพัฒนาพระเดชพระคุณด้วยความเคารพเป็นสูงยิ่งครับ การวางดอกไม้จันทร์เพื่อแสดงความอาลัยในวาระสุดท้ายแห่งชีวิตของพี่โรเบิร์ตสายควันนะครับกราบรัตนาพระเถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรขึ้นก่อน นะครับขึ้นด้านหน้าเลยนะครับหลังจากนั้นแล้ว ในนามคณะเจ้าภาพใคร่ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติท่านที่เคารพ ขึ้นด้านซ้ายและด้านขวา ขึ้นด้านซ้ายและด้านขวาลงด้านหน้าด้านเดียวนะครับ หลังจากที่พระเถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรนะครับได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์เมตตาไว้อะไรในวาระท้ายชีวิตของคุณพี่โรเบิร์ตสายควันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กราบเรียนเชิญท่านผู้เกียรติท่านที่เคารพนะครับขึ้นด้านซ้ายและด้านขวาลงด้านหน้าด้านเดียวนะครับคณะเจ้าภาพครอบครัว ของคุณพี่โรเบิร์ตนะครับเพื่อนๆคณะนะครับที่มารอส่งนะครับ ท่านประธานในพิธีและท่านผู้เกียรติท่านที่เคารพนะครับขาลงและแจกของที่ระลึกด้วยนะครับ
ประชาสัมพันธ์นะฮะ เจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงนะ
ขึ้นด้านซ้ายและด้านขวานะครับ
เจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงไปเตรียมอยู่ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ขอให้เป็น ดาราศิลปินนะครับขึ้นก่อนนะครับดาราศิลปินขึ้นก่อนนะฮะ ดาราศิลปินขึ้นก่อนนะครับ